เราต้องคืนทั้งต้นและดอกค่ะ
ตอนที่เราไม่ไหวเราเคยขอประนอมหนี้การจ่ายแค่ดอกเบี้ยมาก่อนอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ คือช่วงหลังๆมาหนูบอกว่าจ่ายไม่ไหวแล้วนะ จะขอทยอยแต่ละคนแล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้เป็นก้อนนะคะอยากได้เป็นเงินก้อนคืนเลยก็คือหนูบอกว่าหนูไม่มีถึงขนาดนั้นเพราะว่าหนูหมุนไปในดอกเบี้ยของในสิบคนนี้แล้วหนูก็คือว่าขอทยอยหนี้แต่เขาไม่ยอมค่ะคือเขาบอกว่าเขาอยากได้เป็นทีละก้อนคืนอย่างเงี้ยค่ะ
สมมุติว่าถ้าเกิดเคลียร์ได้หลังจากเนี้ย เคลียร์หนี้ก้อนนี้ได้หลังจากนี้เอาอีกไหม
ไม่ค่ะไม่เอาแล้วค่ะ
ก็ก็สรุปนะครับก็คือสรุปว่าเขาไม่ได้จะหนี เขาไม่ได้จะหนีและทางแม่เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้จะหนี แต่ต้องการให้สรุปให้ชัดเจนว่าแต่ละรายที่กู้ไป ร้อยละยี่สิบสามสิบนั้นอ่ะมันไม่ถูกต้องตามกระบวนการกฎหมายก็มา มามาคิดให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายแล้วที่เหลือค้างอยู่เท่าไหร่ก็ตามหักลบกลบหนี้แล้วทางนี้ก็จะรับผิดชอบจ่ายยังไงมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
จะอยู่ตรงนั้นครับ
ค่ะ
และเขาจะต้องขออนุญาตกลับไปเรียนหนังสือที่จะเปิดในวันที่แปดอาทิตย์หน้านี้
ค่ะ
และก็จะต้องไปทำกู้กยศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาที่กองปราบเพื่อขอความ มั่นใจว่าจะกลับไปแล้วจะได้รับความปลอดภัย ตรงนั้นครับจึงขออนุญาตตรงนั้นแต่ขอยืนยันอีกครั้งว่าทางนี้ก็ไม่ได้หนีนะครับ ขอให้ลูกหนี้สบายใจเออเจ้าหนี้สบายใจว่าไม่ได้หนีแต่ให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายและไอ้ล้านเก้านั้นก็มาว่ากัน เพราะบางรายมีอยู่รายหนึ่งที่เขาโทรมาบอกว่า ค้างอยู่ประมาณสองแสนห้าเขาขอแค่ห้าหมื่น
ค่ะ
เขาโทรมาบอกผม นะครับจึงขอเนี่ย
ขออภัยที่ต้องถามแบบนี้นะเอาตรงๆเลยเรามีเอาไปเล่นพนันอะไรบ้างไหม
มา
ไม่มีค่ะไม่ได้ยักเงินออกไปไหนเลยค่ะพูดถึงว่าเจ้านี้โอนเข้ามาประมาณสองนาทีโอนออกไปให้เจ้านี้ทันทีเลยค่ะ
เขามี statement
ค่ะมี statement มีสลิปการโอนค่ะ
มี statement การโอนเข้า เรียบร้อยเสร็จ
แล้วในช่วงห้าเดือนนี่ ไม่ได้เอาไปลงทุนไม่ได้ไปทำอะไรเลย
ไม่ค่ะอยู่ในสิบเจ้านี้เลยค่ะ
คือคือเอาเงินคนนี้หมุนให้คนโน้นเงินคนนี้หมุนให้คนอยู่ใน statement นี่หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เจ้าหนี้สิบคนเนี้ยที่เราบอกว่าเราโอนให้เขาเนี่ย เป็นการโอนยืมเงินมา หรือเป็นการยืมเงินที่เกี่ยวข้องกับการพนันด้วยไหม
ไม่ค่ะ
มีไปเล่นพนันอะไรกับสิบคนนี้ไหม
เออไม่ค่ะ
เท่าที่เท่าที่ผมได้คุยกับเจ้าหนี้เมื่อวานบางคนก็เป็นครูนะครับ เป็นเป็นครูอัตราจ้างเป็นเป็นผู้ที่ประกอบการ ที่สุจริต แต่เขาก็ผมไม่แน่ใจว่าเขารู้กันไหมว่าในสิบคนเนี่ยอีกคนหนึ่งเอาดอกเบี้ยคนนี้เพื่อไปกินดอกเบี้ยคนนี้แล้วคนที่มีปัญหาปัจจุบันก็คือคนที่ปล่อยกู้ให้ทางนี้มาแล้วแล้วทางนี้ไม่สามารถไปยืมใครในสิบคนนี้ได้แล้ว
เหมือนเป็นขบวนการไหมคะ
ผมเข้าใจว่าเป็นกระบวนการแต่รู้กันหรือเปล่าไม่รู้เป็นกระบวนการปั่นเพื่อเพื่อเพื่อที่จะกินดอกเบี้ย
ปั่นเพื่อให้ดอกเบี้ยมันสูงแล้วแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
เก็บรวบเหมือนสิบคนเนี้ยคุยกันแล้วว่าไม่ให้สักคนแล้วกลายเป็นยอดหนี้ที่เยอะๆ
ค่ะ
ก็ก็ค้างเลย
แล้วมาทวง
ใช่ แต่ผม
แต่การที่ให้ทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้มันก็ไม่สามารถทวงได้นะคะ
แต่ แต่มันก็ไม่มีสัญญานะ แต่เขาอยู่บ้านไม่ได้ไงเขาเรียนไม่ได้
มันเป็นการข่มขู่
ค่ะ
เออข่มขู่คุกคาม
ค่ะ
ข่มขู่
แล้วก็เอ่อข่มขู่น่ะคือว่าพ่อเขาเป็นนายใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีเนี้ยที่คุณแม่ ไม่พาน้องไปแจ้งความที่บ้านก็คือ กลัวเนี่ยค่ะที่เขาบอกว่าพ่อเขาเป็นนายใหญ่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เงินที่เอามาก็เป็นของนายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่ก็เลยกลัวก็เลยพามาน้องที่นี่ที่นี่อะค่ะที่ศูนย์
ที่กองปราบกลัวไม่ได้ไม่รับความเป็นธรรม
ค่ะ ค่ะกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมถ้ากลับไปก็ลงรถบขสอย่างเงี้ยไปนั่งอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะถึงสภหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณแม่ก็คิดไปต่างๆนานาว่า เราจะโดนฆ่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คิดแบบนั้นเพราะว่าเขาขู่มาแรงมากจ้ะ ก็มีในหลักฐานการแชท
ตรงนี้แหละครับก็เหมือนที่บอก
ค่ะเนี่ยค่ะนำจับ
นำจับใครหาตัวเจอก็
ค่ะค่ะ
ให้หนึ่งหมื่นบาทอะไรพวกนี้ ซึ่งซึ่งจริงๆมันมีมากกว่านี้ทั้งปึ้งนี้ก็คือที่ที่เขา
ค่ะ ขู่อะค่ะแล้วก็แชร์
ส่งมาทั้งหมดเลย
มีการแชร์ออกไป ร่วมจะ สามร้อยอะค่ะสองร้อยกว่าแล้วแชร์
ซึ่งจริงๆ
แชร์
ทั้งพรบคอมทั้งสารพัดนี่เขา เจ้าหนี้เองเขาก็มีปัญหาแต่ทางนี้ก็คงจะไม่ดำเนินการอะไรหรอกครับเพียงแค่ว่า ยอมรับความเป็นจริงแล้วมามามาว่ากันเขาก็จะเรียนตามปกติแล้วผ่อนจ่ายยังไงก็ว่ากันนะครับ
ค่ะ
ในท้ายที่สุดถ้ามันเจรจากันไม่ได้มีแผนว่าจะแบบย้ายที่อยู่เลยไหมหรือว่ายังไงหรือเปล่าคะ
จุดประสงค์แค่ตรงนั้น
ก็อันนี้ยังไม่ทราบอะค่ะ